ระวังโดน IELTS หลอกด้วย paraphrasing แล้วมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้ครูพลอยจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ paraphrasing คือการเขียนหรือพูดใหม่ โดยใช้คำหรือโครงสร้างประโยคที่มันแตกต่างออกไป แต่ความหมายเหมือนเดิมค่ะ การ paraphrasing เนี่ยมีความสำคัญมากในข้อสอบ IELTS ไม่ว่าจะเป็น part ในส่วนของ listening แล้วก็ reading เวลาที่เราฟัง audio เนี่ยนะคะ เวลาเราฟังแล้วเราได้ยินอย่างหนึ่ง แต่โจทย์ก็จะชอบถามอีกอย่างหนึ่ง หรือเวลาที่เราอ่าน reading อ่านแล้วได้ข้อความอย่างหนึ่ง แต่โจทย์ก็จะถามแบบอื่น เช่นเอาง่ายๆว่าถ้าเราอ่านในโจทย์แล้วข้อความเนี่ยเขาเขียนว่า the government built new schools ในโจทย์เนี่ยก็จะถามข้อความนี้ว่า true false หรือ not given แต่เขาจะแปลงโจทย์เป็นข้อความว่า new institutes were conducted by government ซึ่งคำตอบต้องตอบ true เพราะจริงๆ แล้วมันก็คือการ synonym กันของคำว่า new institute และคำว่า new schools และก็เปลี่ยนรูปจาก active เป็น passive voice นั่นเองค่ะ อยากได้เทคนิคดีๆ เตรียมพร้อมสอบ IELTS ต้องลงคอร์ส Perfect IELTS ครบทั้ง สี่ skill ให้นักเรียนพร้อมสอบ เจอโจทย์ IELTS ทุกรูปแบบแน่นอน สนใจสอบถามวางแผนรายละเอียดได้ที่พี่แอดมินได้เลยนะคะ